สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ You Ride We Share ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ช่อง Rider Channel ค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมาเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่
อี พีที่สิบสี่ ครับผม
สิบสี่แล้วนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรายการนะคะ ก็อยากรบกวนเพื่อนๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านข้างนี้ เพื่ออาสอบถามเรื่องของรายการ
ความคิดเห็นนะครับ อยากให้เราปรับปรุงเพิ่มเนื้อหายังไงนะครับ ทุกความคิดเห็นแล้วก็ข้อติชมนะครับ ทุกอันเราจะเอามาใช้เพื่อปรับปรุงและพัฒนารายการของเราครับผมสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ ทางด้านนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นพายุเข้านะฮะพายุฝนหลายที่นะครับผมการเดินทางช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
หลายที่เลย
ใช้ความระมัดระวังเพราะว่าก็เริ่มเดินทางกันได้แล้วนะครับ มันมีบางพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของภาวะน้ำท่วมเรื่องของอะไรต่างๆและแม้แต่การเดินทางข้ามจังหวัดเองก็ก็ตามนะครับ
อืมใช่ กฎระเบียบแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับยังไงก็ดูให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วมีปัญหาเรื่องกฎระเบียบการข้ามพื้นที่นะครับ ก็ฝากไปด้วยครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีภาพหรือว่ามีคลิปการเดินทางก็สามารถส่งเข้ามาให้พวกเราในรายการได้ที่อีเมล yamaha journeys at gmail dot com ค่ะ โดยเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาในรายการนะคะ ก็จะได้รับของที่ระลึกเช่นเคยไปเลยจากรายการและสำหรับคลิปไหนหรือภาพไหนที่ได้รับคัดเลือกมาออกรายการ
ครับผม
ก็จะได้รับเสื้อยืดเป็นของรางที่ของรางวัลไปเลยค่ะ
เราก็จะมี <laughs> ครับผมเอาละครับน้องนัทวันนี้นะครับเห็นว่าเป็นคลิปวิดีโอล้วนๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ มีไปชมอารยธรรม ไปสัมผัสป่าเขาจนพาออกทะเลไปเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับผมงั้นไปดูกันเลยครับว่ามีที่ไหนบ้างครับไปดู
ค่ะ ที่แรกนะคะ เป็นคลิปวิดีโอจาก YouTube Channel ช่อง Easy Go กับทริปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว หก จังหวัดภาคอีสาน One Day Trip ห้าร้อยยี่สิบ กิโล Easy Go X Heritage ค่ะ
ครับไปชมกันครับ อันนี้ก็จากเพจ Easy Go นะครับผมเขาบอกว่าเขาเดินทางไปกันสองคันนะครับด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ซี ที หนึ่งสองห้า นะฮะแล้วก็ เอ็น แม็กซ์ นะฮะไปตะลุยอีสานทั่วเลยนะครับผมโดยประมาณอันนี้ก็เป็นวันหนึ่งคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งวันของเขานะฮะก็นี่ฮะที่
เห็นค่ะ
YouTube YouTube Channel ช่อง Easy Go นะครับ นี่เขาก็เริ่มอันนี้เป็นที่ร้อยเอ็ดนะครับผมนะฮะ
ตั้งต้นที่ร้อยเอ็ด
บอกว่าเดิน ใช่ใช่ใช่อันนี้เข้าไปที่หอโหวตนะฮะถ้าเราเห็นด้านข้างนะหอโหวตเหมือนเครื่องเครื่องมือ เครื่องดนตรีเพลงพื้นบ้านของอีสานนะฮะมาพบ เอฟ ซี ของเขานะครับแล้วจากนั้นเขาก็เดินทางกันต่อในร้อยเอ็ดผ่านก็มีกราฟฟิตี้ street art ต่างๆนะฮะแม่เดี๋ยวนี้มีทุกที่เลย นะครับ
อืม
แล้วเขาก็ไปต่อที่พระธาตุนาดูนครับผมเขาบอกว่ามาถึงมหาสารคามแล้วก็ต้องมาสักการะพระธาตุนาดูนนะครับเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับผม
อืม
นี่
นี่ก็คือ
บรรยากาศเนอะช่วงนี้มีตากข้าวตากอะไรนะโดยมาหน้านี้เขาก็เข้ามา
ใช่ ใช่
ที่พระธาตุนาดูนนะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมหาสารคามเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เวลาไปนะก็จะมีจุดคัดกรองต่างๆก็ดูให้ดีนะครับผม
ใช่ เขาบอกว่าพระธาตุนาดูนตรงเนี้ยค่ะเป็นพระธาตุที่จำลองจากสถูปที่ขุดพบเจอในบริเวณนี้
อืมอืมอืม อันนี้ก็หลังจากนั้นเดินทางกันต่อนะครับแวะทานข้าวตามร้านอาหารเด็ดๆข้างทางนะเส้นอีสานมีเยอะแยะเลย
และ ร้านอาหารอีสานแน่นอน
<laughs> ครับผม แล้วก็จากนั้นเขาก็เดินทางต่อนะฮะ ไปที่พระธาตุยาคูนะครับผมเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของกาฬสินธุ์นะฮะ เมื่อกี้จากมหาสารคามก็มากาฬสินธุ์เริ่มต้นที่ร้อยเอ็ด
อืม
มหาสารคามแล้วก็ไปกาฬสินธุ์แล้วนะฮะ
อืมนี่ก็ระหว่างทางนี่
อ่าพระพระธาตุยาคูนะฮะที่นี่มีตัวสำคัญก็คือใบเสมานะครับใบเสมาโบราณแต่ก่อนเขาจะจารึกเรื่องราวไว้แต่ตอนนี้รู้สึกมองไม่ค่อยเห็นละ
ใช่นี่ มันผ่านมานานเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับผมนะฮะ
ใช่ หลังจากพระธาตุยาคูก็เดินทางต่ออีก
อืม ใช่อันนี้อยู่จากกาฬสินธุ์นะฮะจากกาฬสินธุ์เดี๋ยวเขาก็จะไปต่อที่มุกดาหารครับผม
อืม
น่า สวยงามนะครับคนก็ไม่มี
เป็น
เส้นทางขี่ก็มาดูดีเลยเนาะเส้นอีสาน และนี่ครับมาถึงที่มุกดาหารนะครับ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะฮะคือเขาบอกว่าที่นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับสวยงามมากๆสุดเขตแดนสยามเหมือนกันนะครับที่มุกดาหารนะครับโอ้พระใหญ่อลังการสวยงามแล้ว
ใช่ อืม เขาบอกว่าสามารถมองเห็นวิวฝั่งลาวได้เลยนะคะเขาบอกว่าลมแรงอากาศดี
อืม โหสวยมากสวยมากสวยมากดูจากสภาพลมแล้วเอาเรื่องเลย
ใช่
ใครที่มามุกดาหารนี่เขาบอกห้ามพลาดวัดนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะห้ามพลาดจริง
วัดภูมโนรมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพาไปดู พญานาคนะครับผมซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
ๆนี่
ซึ่งใหญ่โตอลังการมาก ผมว่าเขาปั้นไว้สวยงามทีเดียวเนาะ
ใช่
โอ้โห ขอตามรอยเลย <laughs> อันนี้ต้องขอตามรอยเลย
เหมือน เมื่อวันที่สามกันยาที่ผ่านมาเพิ่งมีงานด้วยที่วัดนี้
อืมไม่มีงานนะครับ นะฮะหลังจากนั้นก็เขาก็เดินต่อนะครับไปจบที่สกลนครในคืนนี้นะครับผมเส้นทาง
อืม
เข้าเมืองก็มืดพอดี
แต่ก่อนถึงสกลนครเห็นว่าเขาแวะไปสักการะพระธาตุพนมก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ก็
อ่านี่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 
มาสักการะช่วงกลางคืนนะไม่ค่อยเห็นคนมาช่วงกลางคืนเท่าไหร่
ใช่ เราไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดนี่ยังติดเคอร์ฟิวไหมหรือว่าขี่รถได้อยู่หรืออันนี้อาจจะเดินทางก่อนหน้านั้นเนอะอ๋อนี่ก็มาพระธาตุพนมครับ
อืม กลางคืนก็ได้อีกบรรยากาศเนอะ
เออสวยงามอีก จริงๆพวกวัดสถานที่โบราณเนี้ยเวลามากลางวันคืนบางทีได้คนละบรรยากาศเลยได้คนละอารมณ์เลยนี่อลังการมากนะครับพระธาตุพนม เราไปเคยแต่ขี่ผ่านยังไม่เคยได้เข้าวัดสักการะสักทีเนาะ
ใช่
อ่าหลังจากนั้นก็กลับที่พักนะครับผม
ที่สกลนคร ครบหกจังหวัด
<laughs> วันเดียว
สุดยอดเลย
ครับผม
คือเริ่ม
ก็เป็นคลิปจาก
Easy Go
เพจ Easy Go นะครับผมเป็นจริงๆเขาบอกว่าเขามีหลายหลาย
ค่ะ
episode นะแต่อันนี้เป็นหนึ่งวันข่องเขานะครับ
ใช อันนี้เป็นหนึ่งวันวันแรกเดินทางจากร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมแล้วก็จบวันที่สกลนคร
ร้อยเอ็ด ใช่มุกดาหาร สุดยอดไปรถเล็กๆนี่แหละของเขาไปของเขาเรื่อยๆขี่ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะครับโดยประมาณ
ขี่ ใช่ ใช่ ชมมรดกทางวัฒนธรรมโบราณสถานวัดวาอารามต่างๆสุดยอดเลย
ใช่ ใช่ คือต้องบอกว่าทางอีสานนะครับไฮไลท์ของเขาก็หนีไม่พ้นพวก
วัด
วัดพระธาตุต่างๆนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ในจุดท่องเที่ยวเป็นโบราณสถานเข้าไปดูจริงก็เห็นความอลังการความงดงามหลายที่เนาะนะตอนเราไป
ใช่จริงๆที่อ่าเขาไปแวะตรงพระธาตุยาคูอะค่ะจริงๆเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากจริงๆตรงจุดที่เป็นพระธาตุยาคูอะค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเคยชื่อว่าเขาเรียกกันว่าฟ้าแดดสงยาง
ครับ ฟ้าแดดสงยาง
ใช่คือเขาเป็นเจดีเจดีเก่าแก่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คขอืงยุคทวารวดีเลยก็ว่าได้
อ ม
แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
มันมีตำนานเขาบอกว่าที่พระธาตุยาคูตรงเนี้ยค่ะมันมีความมหัศจรรย์คือมันผ่านสงครามมาเยอะ
ครับ อืม
มากๆอ่าที่ระหว่างเมืองเชียงโสงกับเมืองฟ้าแดดสงยางตรงนี้เนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าพระธาตุเนี้ยค่ะเขายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
โห ยังอยู่ใน อื
ชาวบ้านเขาก็เลยแบบค่อนข้างนับถือแล้วเขาก็เข้าใจว่าที่นี่เนี่ยจะมีเรื่องของอัฐิของพระเถระ
ม พระเถระผู้ใหญ่
ใช่
อยู่
ใช่ก็ถ้ามาเที่ยว
ครับ
ก็ช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะเขาจะมีพิธีส่งน้ำส่งน้ำพระธาตุยาคูด้วยก็เป็นงานเทศกาลที่แบบใหญ่โตอลังการ
อืม อืม เขาบอกว่ามีนางรำกว่าพันคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีตกแต่งด้วยทะเลธงพันหกร้อยกว่าต้นเรียกว่าก็แบบสวยงามอลังการ
อืม พระธาตุยาคูกาฬสินธุ์เนาะ
ใช่ค่ะต้องมีโอกาสก็น่าตามรอยทีเดียวส่วนอีกที่หนึ่งที่เราปักหมุดไว้ว่าเราอยากตามรอยแน่ๆคือ
อืม ครับ ครับ <laughs> วัดภูมโนรมนี่เอง
ใช่ใช่คือในคลิปที่เมื่อกี้เราเห็นพญานาคใหญ่เนอะคือแบบ
ใช่ใช่ ใช่
สุดยอดจริง
คือไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะแต่ดูแค่ดูจากในวิดีโอเนี่ยมันมีความสวยงามจากการปั้นของเขาด้วยนะโดยประมาณ
ใช่เขาบอกว่าอ่าที่องค์พญานาคอะค่ะสูงถึงยี่สิบเมตรแล้วก็ความยาวขดไปมาเนี่ยร้อยยี่สิบสองเมตรคือใหญ่โตอลังการมาก
อืม อ่ะอาทิตย์นี้ไปดูกันเลย
ได้แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้คือสามารถมองวิวแม่น้ำโขงได้แบบพาโนรามาด้วย
<laughs> ใช่เมื่อกี้เห็นวิวจากวัดนะฮะที่เห็นแบบติดแม่น้ำโขงแล้วก็มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านเลยสวยมากๆเนาะ
ใช่ใช่น่าไปมากทีเดียว
ครับ
ก็ วันนี้ขอบคุณเรื่องราวจาก
จาก Easy Go นะครับ
Easy Go
YouTube ช่อง YouTube ช่อง
มากๆค่ะ
Easy Go ครับ
เราจะต้องตามรอยค่ะ
ต่อไปครับน้องแนทที่ไหนครับผม
ต่อไปค่ะ เดินทางใกล้ๆสัมผัสธรรมชาติกันบ้างเป็นคลิปวิดีโอจากแตงโมเซกวันกับทริปเขาใหญ่ในฤดูฝน
อืม
ทำไมมันดีอย่างนี้ขี่ เอ็กซ์ เอส อาร์ เจ็ดร้อย ค่ะ
โอเคครับผมไปชมกันครับ อ่าอันนี้ก็เป็น one day trip นะครับ ไปที่เขาใหญ่นะครับผม ก็ไปกับเพื่อนนะครับผม นัดกันไว้สองคันสองลำนะฮะนี่ก็เพื่อนซีร้านกาแฟพร้อมกับแฟนนะฮะเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แวะไปหาเพื่อนก่อนนะฮะไปหาเพื่อนที่เพิ่งสึกนะฮะเพิ่งลาสิกขามานะฮะมานะครับไปหาเพื่อนก่อนที่วัดนี้ที่นครนายกนะฮะหลังจากนั้นก็ลงมากินก๋วยเตี๋ยวกันเราก็นึกว่าจะไปต่อแต่ปรากฏเพื่อนที่สึกมาเขาขอกลับไปก่อนนะฮะ
เหมือนแวะทักทาย
แวะทักทายนะฮะก็เลยเหลือสองคันเนี่ยนะครับขี่เที่ยวกันต่อนะครับ ก็อ่านี่วิวคุ้นเคยนะฮะทางจากเขื่อนขุนด่านนะครับไปเขาใหญ่เส้นนี้จริงๆต้องบอกว่าสวยมากนะครับถ้าใครเคยไปจากเส้นนี้จากเขื่อนขุนด่านข้างหลังนะครับแล้วก็อ้อมไปเขาใหญ่
ทุ่งนา
ทุ่งนาป่าเขาโอ้สวยมากครับ แล้วรถน้อยมากด้วยฮะตรงนี้
อืม เนี่ยชอบที่เขาบอกว่าเขาเคยมากับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆเนอะที่เขาใหญ่
อืม
แต่วันเนี้ยเขาตื่นเต้นเพราะเขาได้ขี่เข้าโค้งเหล่านี้เอง
ใช่ ใช่ จากที่คุณพ่อคุณแม่เคยพามานะวันนี้มาเองมากับเพื่อนนะมา
ใช่
นี่บรรยากาศเขาใหญ่นะฮะช่วงหน้าฝนอย่างนี้ต้องบอกว่าสดชื่นมากๆขึ้นมาเย็นเลยทันทีนะครับ
ใช่ บรรยากาศเขียวตลอดสอง่ข้างทางเนาะ
ใช อ่า
อืมเขาบอกว่ามาเขาใหญ่ช่วงหน้าฝนก็อาจจะต้องเช็คสถานที่ดีๆว่าบางจุดอาจจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะคะ
กวนเพื่อนกวนเพื่อน ใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้ยังเปิดไม่หมดนะครับเขาจะเปิดเป็นบางบางช่วงครับ
ใช่ ใช่ นี่เขาก็มาที่ผาตรอมใจ
<laughs> คุณเชื่อหรือไม่ว่าอากาศที่นี่ดีมากนะครับนี่ แล้วเขาแทบจะไม่เจอแดดเลยนะวันนี้ดูจากคลิปของเขาแล้วเนี่ย
แต่โชคดีก็ไม่มีฝนนะ
ใช่ นี่เขาเหมือนเขาทำใจมาเจอฝนเลยนะวันนี้ อืมรถพอสมควร นะฮะก็เป็นทริปสั้นๆนะครับเขาบอกว่าแม้ปลายทางจะไม่ดีที่สุดแต่ระหว่างทางมันสุขมากๆเลยแหละโดยประมาณ
อืม
จริงๆทริปเขาใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่นึกไม่ออกก็ใกล้ๆนะขี่รถสบายใช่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 แล้วก็ไม่ไม่ได้ไกลมากแต่ต้องขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับเรื่องของเสียงของท่อรถนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างเอ่อเรียกว่าตรวจขันนะฮะทุกคันนะฮะ
มันเติมความสดชื่นได้เรื่อยๆเนาะ เข้มงวดนะ
ถ้ารถใครที่ความดังเกินผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่า เก้าสิบ เท่าไหร่เดซิเบลนะครับผมเขาก็จะไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับโดยประมาณก็ใครที่จะไปเที่ยวเขาใหญ่เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติหรืออุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆนะครับก็ ดูเรื่องรถของเราด้วยว่าเหมาะสมกับการที่ไปหรือเปล่านะครับ ก็จะได้ไม่ไปเสียเที่ยวนะครับผม
ใช่ แล้วที่เขาใหญ่ช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่คลายล็อกดาวน์มาเนี่ย
อืม
เช็คกับทางเพจเขาใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าโหนักท่องเที่ยวเยอะมาก
แน่นมาก ใช่
ทั้งฝั่งที่ขึ้นจากอ่านครราชสีมากับฝั่งปราจีนบุรีเขาบอกว่าคนเนี่ยแบบมาเยอะตั้งแต่เช้ามืดก็ใครที่จะไปจริงๆแนะนำว่าไปวันธรรมดาอาจจะสะดวกกว่า
ใช่ ใช่ แน่น ใช่ครับ ถ้าไปวันธรรมดาได้ก็สะดวกกว่า ถ้าไปไม่ได้ต้องไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ค่อยๆทยอยกันไปนะ ตอนนี้แน่นมากเราก็เข้าใจนะว่าพอคลายล็อกดาวน์แล้วก็หลายคนก็อยู่บ้านนะก็อึดอัดนะก็อยากออกไปเขาใหญ่ก็ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยประมาณ
ใช่ ใช่แล้วก็ หลายจุดอะค่ะข้างบนเขาใหญ่อะจริงๆที่ผาตอมใจอะช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาอาจจะกวดขันเข้มงวดนิดนึงมันจะมีด่านคัดกรองค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะก็
ครับ อืม อืม
อาจจะต้องดู
ขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเดินทางไปด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะก็ ขอบคุณคุณแตงโมเสกวันสำหรับทริปเขาใหญ่สั้นๆใช่มันดีต่อใจออกไปสัมผัสเนาะอากาศเย็น
โอเค one day trip ครับ ก็ดีต่อใจแล้วเนาะ ใช่ครับผม ไปที่ต่อไปที่ไหนครับน้องแนท
ๆต่อไปค่ะเราพาออกทะเลกันบ้าง
ครับผม
ต่อไปเป็นคลิปวิดีโอจากช่อง ไทยโมโตทราเวลกับคลิป
ไทยโมโตทราเวล
Yamaha X-Max สามร้อย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสัตหีบค่ะ
ไปชมกันครับ ทริปนี้เอ่อเขาบอกว่าเขาก็บรรยายนะครับว่าแม้จะมีเวลาน้อยนิดจากการทำงานนะฮะก็เลยออกทริปสั้นๆในวันอาทิตย์นะครับ โดยทริปนี้เนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะฮะจากชลบุรีไปสัตหีบ
ใช่คือใกล้บ้านมาก
แสดงว่าเขาบ้านได้อยู่ในนั้นนะฮะโดยประมาณนี่เขาก็ขี่ ไปผ่านทางเขาสามมุกก่อนนะครับ แล้วก็ไปทาง
จุดชมวิวแหลมปู่เจ้า
เออหาด หาดม้าน้ำหาดม้าน้ำอ่าสวยงามไปกับแฟนนะครับสองคน
อืม
สงบเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าไปถึงเนี่ยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะอากาศดีมากแดดร่มลมตก
ใช่ หลายคนไม่รู้นะสัตหีบจริงมีจุดสวยๆเยอะมากเนาะ
ใช่น้ำทะเลก็สวยมากด้วยที่สัตหีบ
ใช่น้ำทะเลก็ใสด้วย ยิ่งฝั่งข้างในกองทหารเรือนะครับ
นี่
โดยประมาณก็จะมีจุดท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับเนี่ยจากหาดม้าน้ำก็มาแหลมม้าน้ำต่อใกล้ๆกันขี่รถประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับผม
ใช่ ใช่อยู่ติดๆกันเลยค่ะ
ใช่ ขี่ลัดเลาะมานะฮะก็จะเลาะมาเป็นทะเลมาอ่านี่อยู่กับ แฟน นะครับ
เป็นจุดที่มีความเขาบอกว่ามันสงบมากๆเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากมาสัมผัสธรรมชาติเงียบ
อืม แล้วต้องบอกว่าพอมันมันอยู่ในพื้นที่เขตทหารเนี่ย มันจะมีความค่อนข้างสะอาดนะครับ
ๆใช่ใช่ค่ะ
ค่อนข้างสะอาดประมาณหนึ่งเลย
อืม
เนี่ยหลังจากนั้นก็กลับนะ ใกล้ๆบ้าน
ใช่ เรียกว่ามา refresh
เนี่ย
สั้น
แต่น่าอิจฉาเนอะเขาบอกเขาขี่รถ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว มาเจอวิวดูพระอาทิตย์ตกนะเย็นๆสวยๆ
ๆเรานี่ เราสัตหีบก็เป็นชั่วโมงอยู่
<laughs> โอเค ก็ขอบคุณคลิปสั้นๆนะครับ
ใช่จริงๆที่จุดที่เขาไปอะค่ะจุดชมวิวแหลมปู่เจ้าจุดแรกเลยอะที่เขาไปแต่ว่าไปถึงแล้วมันปิดเขาก็เลยไปที่หาดม้าน้ำต่อซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครได้มีโอกาสไปที่จุดชมวิวแหลมปู่เจ้าตรงเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวลับๆของสัตหีบเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันมีวิว
เอ่อ อืม อืม อ่า แหลมปู่เจ้า ชื่อแหลมปู่เจ้านะครับ ถ้าใครไป
ใช่มันมีวิวทะเลสัตหีบแบบพาโนรามาเลย แล้วก็ยังสามารถชมโค้งเว้าของชายหาดได้จากแบบมุมบนด้วย
อืม
เขาบอกว่าเป็นอีกจุดที่สวยมาก
อืม
นะคะแล้วก็จริงๆมันอยู่ใกล้กับหาดม้าน้ำเนี่ยแหละ
อืม อืม
ก็พอชมวิวเสร็จปุ๊บก็ลงมาเที่ยวที่หาดม้าน้ำ
อืม
คือหาดม้าน้ำอะค่ะสำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์เนี่ยก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจเพราะว่า
สงบ
สงบแล้วก็มันมันมีคนมากางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
วิวสวยด้วยนะ ครับ
นะคะก็ราคาไม่แพงอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ครับ
ใช่เปิดเต็นท์มาก็ลงทะเลไปได้เลย
อืม โอเค ก็ขอขอบคุณคลิปจากช่อง
ใช่
Thai Moto Travel ด้วยนะครับผม แล้วก็ของเราเองเราก็อยากมาโชว์เหมือนกันว่า
ค่ะ
สัตหีบเนี่ยเอ่อตอนนั้นที่เราไปนะเอ่อมันมีกิจกรรมหนึ่งนะถ้าใครลองดูมันก็เป็นอะไรที่แปลกดี คือการไปลองล่องเรือใบนะฮะตอนนั้นที่เราไปแล้วก็มีมุมต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมมีคลิปจากของเรามาแชร์ด้วย
ค่ะ
ทะเลไม่ต้องโดนเทก็มาได้
ทะเลนะครับไม่ต้องโดนเทก็มาได้
ท่ามกลางอากาศร้อนที่จัดของกรุงเทพ และฤดูร้อนถึงร้อนที่สุดของประเทศไทย
อ่า
ก็ยังมีอีกหลายสถานที่ใกล้ๆเราให้ลงไปหาความสดชื่นได้เช่นกัน
จริงๆก็ใกล้ๆบ้านเรานี้เราก็แวะบางแสนนะตอนนั้นที่ไป
กินไก่เหลือง
แค่ ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้คิดถึงเลยไก่เหลือง
กว่ากิโลเมตรจากบ้าน เราก็ได้มาเจอ ความสวยงามของอ่าวไทย
ตอนนี้เห็นว่าบางแสนคนทะลักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สัตหีบ
นะครับ
เมืองแห่งที่กำบังทั้งเจ็ดหรือหีบเจ็ดใบอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อ่าแล้วก็มาลองประสบการณ์ใหม่นะครั้งนั้นที่เราไปสัตหีบคือการได้มาลอง
ทริปนี้ ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่
ล่องเรือใบนะฮะตอนนั้น
กับการแล่นเรือใบ
มาลองขับเรือใบกันดูนะฮะ
การได้มาลองบังคับเจ้าพาหนะที่ไม่มีเครื่องยนต์
ก็ง่ายๆก็เขาจะมีเอ่อ
ก็ทำให้เรารู้จัก
คนที่คัดท้าย
นักกีฬา
ธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
นักกีฬาทีมชาตินะฮะเหมือนเขาจะเป็นเป็นโค้ชให้เขาจะพาเราไปทั้งวันเลยนะครับผม
ใช่เป็นนักกีฬา
กางใบ
มีข้าวกล่องไปให้นะฮะ
อ่านกระแสลม จับหางเสือให้ตรงตั้งธงให้มั่น
แล้วก็ให้เราเนี่ยหัด เข้าใจพื้นฐานของการแล่นเรือใบนะฮะลองคัดท้ายดู
แล้วพลังงานจากธรรมชาติ ก็จะขับเคลื่อนเราไปสู่จุดหมายเอง
แล้วก็ดูวิธีการรับลมนะฮะการปรับลมทิศทางของเรือที่จะไปนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย
ผมว่า
จากฝั่งปุ๊บเนี่ยก็จะมาที่เกาะเล็กๆเนอะสวยงามมากฮะเหมือนเกาะ
การบังคับเรือใบ ก็คล้ายๆกับการใช้ชีวิต
ใช่เป็นเกาะในเขต
ส่วนตัวน้ำใสใช่เป็นเกาะในเขตฐานทัพเลย
ฐานทัพเรือ
ก็มีคนมาเล่นเยอะแยะเลยนะครับมาลองเล่นเรือใบ ต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรนะ
ใช่ ใช่ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่
ใช่เสื้อผ้าขอบอกเลยนะครับขอให้แขนยาวขายาวไว้เลย <laughs> ไม่งั้นไหมแน่
ใช่ แต่แบบน้ำทะเลมันใสมากจริงๆ
ใสมากๆครับใสมากๆครับ
เหมือนอยู่ทางอันดามันเลยอะ
ตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราทั้งคู่นะคือการได้ลองไปล่องเรือใบนะฮะไปลองแล่นเรือใบดู
ใช่ จบจากเรือใบเราก็ไปต่อมาสัตหีบแล้ว
ใช่เอ่อ
ไม่ดำน้ำที่แสมสารได้ยังไง
แสมสารไม่ได้โอ้ทริปทะเล
<laughs> ใช่ออกเรือค่ะ
ใช่ ชุดว่ายน้ำชุดเดียวใช้คุ้มเลยครับ
<laughs> แสมสารนี่ก็เป็นอีกจุดดำน้ำที่ยอดฮิตเหมือนกันคนที่ดำน้ำตื้นดำฟรีไดฟ์อย่างเงี้ย
อืม ของแสมสารนี่เขาก็จะมีเรือแบบเออให้เช่าเหมาลำเนอะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ถ้าใครไปอะค่ะเขาจะเป็นเช่าเหมาลำอยู่ที่ประมาณสามพันบาท
เออ อืม ใช่
สี่พันบาทก็แล้วแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เวลาที่เราไป
สามสี่พัน ใช่ แสมสารนี่ก็ ถ้าใครไม่เคยไปจะนึกไม่ถึงนะครับว่าใกล้ๆเนี่ยแค่สัตหีบเนี่ยก็จะมีแหล่งดำน้ำที่มีปะการังจะ snorkel จะ free diving ได้หมดเลยนะครับผมสกูบ้าอาจจะตื้นไป
ใช่ แต่คือว่าน่าจะตื้นแต่ว่าเขาก็มาสอบดำน้ำกันเยอะอยู่
ใช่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  อ่านี่ก็ที่แสมสาร
ใช่แล้วตกเย็นก็แวะชมพระอาทิตย์ตกที่หาดเตยงามเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่ที่นี่
ใช่ ใช่ ตรงที่เรือใบนั่นนะที่เราไปเล่น
ใช่ค่ะ ก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่เป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าเห็นเส้นขอบฟ้าและพระอาทิตย์เนี่ยลงข้างหน้าพอดี
เรื่องราคาล่องเรือนี่จำไม่ได้นะว่าราคาเล่นเรือใบเนาะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ย
ใช่จริง
เดี๋ยวเราเอ่อ inbox เข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวเราตอบให้ <laughs> ต้องขออภัยจริง
ๆจริงๆมันจะมีทั้งของที่เป็นของทหารเรือ
ๆทัวร์เออมีเหรอ
อ่าแล้วก็ของเอกชน
อ่าใช่
ถ้าของเอกชนอ่ะนะจำได้มัน มันสองสามพันอยู่นะต่อคนแต่ว่าถ้าของทหารเรือเนี่ยน่าจะถูกกว่านี้หน่อยเป็นของสโมสรเรือใบอะค่ะ
อ่าใช่ น่าจะถูกกว่า ครับ ครับ
ใช่ก็
แต่ข้างในดีนะฮะสมมติว่าเราขี่รถไปเนี่ยที่สโมสรเนี่ยเขามีห้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามีครบทุกอย่างเลยมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ง่ายๆนี่เลยครับถอดเสื้อผ้าของเก็บไว้ในล็อกเกอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปแล่นเรือได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ก็จุดเริ่มต้นจริงๆก็ไปที่สโมสรของเราอะเราไปกับสโมสรเรือใบเป็นสโมสรเรือใบกองทัพเรือยุทธการอยู่ที่อ่าวดงตาล
อืม ใช่ ครับ ครับ
อืมก็ไปที่นั่นได้เลยก็ติดต่อเจ้าหน้าที่จองล่วงหน้าแล้วก็ไปถึงปุ๊บเขาก็จะมีนักกีฬาเรือใบเนี่ยแหละค่ะที่ไปกับเราแล้วก็สอนพาไปเที่ยวนะคะ
อืม แล้วก็ การแล่นเรือใบจริงๆผมว่ามัน เรียกว่าอะไรนะฮะเหมือนเจอสัจธรรมบางอย่างนะฮะมันก็คล้ายๆชีวิตเราเหมือนกันนะฮะเวลาที่เราไปเนี่ยมันเจอบางอย่างที่เราควบคุมได้ เราควบคุมหางเสือเราได้นะฮะแต่เราไม่สามารถควบคุมสภาวะอากาศไม่สามารถควบคุมทิศทางลมหรือว่ากระแสน้ำที่เกิดขึ้นได้นะฮะ
กระแสลม
เรียนรู้ที่จะผ่านมันไปโดยประมาณก็เป็นเป็นเป็น
อืม
ได้เจออะไรดีๆเหมือนกันเนาะ
ใช่มันเหมือนอยู่นิ่งบ้างรอดูกระแสลมบ้างแล้วก็จะเห็นสิ่งรอบข้างชัดเจนขึ้นเนาะ
ใช่ บางทีเราพร้อมทุกอย่างอยู่ดีลมก็นิ่งสงบไม่มีลม
มันก็เอ๊ะ
นิ่งก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันโดยประมาณนะครับผม
ใช่ใช่ ส่วนที่แสมสารนะคะจริงๆเมื่อกี้ที่ดำน้ำก็ยังอยากแนะนำให้หลายๆคนที่ชอบกีฬาทางน้ำไปดำน้ำที่นี่เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้กรุงเทพราคาไม่แพงแล้วก็
ครับ ใช่ โอ้
ดำน้ำสนุก
ปะการังสวยแล้วก็มีปลาเล็กๆเยอะมากครับผม
ใช่ใช่แล้วแบบว่าพวกอ่าเจ้าหน้าอ่า เรือที่นำเที่ยวค่ะจริงๆแล้วเราสามารถดีไซน์ทริปกับเขาได้นะในหลายๆเจ้าจากที่เคยไปมาก็คือเราอยากไปดำ
เรือเรือนำเที่ยว
freedive ความลึกสักแบบสิบเมตรอะไรเงี้ยเขาก็พาไปได้หรือว่าเราบอกว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นไม่ถนัด
อืมได้ จะไป snorkeling ริมหาดก็จะพาไปสวยๆหรือจะไปเหมือน
จะไป snorkeling ก็ได้
ตกหมึกกินซาซิมิบนเรือสดๆเขาก็พาไปได้เขาก็มีเอ่อทริปให้เราออกแบบให้เราเลือกได้ค่อนข้างเยอะนะฮะที่สำคัญคือมันใกล้ดีมันแค่แสมสารในใกล้กรุงเทพเองร้อยร้อยกว่าโล
ใช่ก็มีเหมือนกัน ใช่ ใช่แต่ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยค่ะเขาจะยังไม่ค่อยเปิดให้
ร้อยเจ็ดสิบโล
join group ปกติเรือบางทีเราไป join group กับคนที่ไปในช่วงเวลาเดียวกันแต่ช่วงเนี้ยด้วยสถานการณ์โควิดก็จะเป็นลักษณะของการ
ใช่ ใช่ กรุ๊ปใครกรุ๊ปมัน
ใช่ต้องต้องจำเป็นต้องเหมากรุ๊ปใครกรุ๊ปมันไป
ครับ โอเค
นะคะ
ได้วันนี้นะครับก็ขอบคุณเรื่องราวมากมายนะครับคลิปวิดีโอนะครับจากเพื่อนๆนะครับ คลิปแรกนะครับจาก YouTube Channel ช่อง Easy Go นะครับกับคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวหกจังหวัดภาคอีสานนะครับ One Day Trip
ค่ะคลิปที่สองค่ะคลิปวิดีโอจากคุณแตงโมเสกวันกับทริปเขาใหญ่ในฤดูในฤดูฝนทำไมมันดีอย่างนี้ เอ็กซ์ เอส อาร์ เจ็ดร้อย ค่ะ
ครับและคลิปวิดีโอจาก YouTube Channel นะครับช่อง Thai Moto Travel นะครับกับทริป Yamaha X-Max สามร้อย จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปสัตหีบครับผม
ค่ะและสุดท้ายก็คือคลิปสัตหีบต่อยอดของพวกเราเอง
<laughs> ของพวกเราเอง นะครับโอเคก็
ค่ะ
คลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับผมก็เริ่มเริ่มเดินทางกันแล้วแต่ก็ยังไงนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับแล้วก็รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบต่อคนรอบข้างครับผม
ค่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะมีภาพมีคลิปออกทริปกันมาก็ส่งมาให้พวกเราได้ที่อีเมล yamaha journeys at gmail dot com หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Yamaha Rider Club Thailand ค่ะแล้วก็ฝากนิดนึงเพื่อนๆอย่าลืมสแกนคิว
ครับ คิว อาร์ Code รบกวนเวลาสักนิดนะครับผมทางด้านนี้เลยครับง่ายๆครับผม
อาร์ Code ของพวกเรานะคะ ค่ะ
ครับและปิดท้ายวันนี้นะครับกับ การเดินทางไม่ใช่แค่ให้รางวัลชีวิตแต่มันยังให้บทเรียนให้รู้ให้เรารู้จักชีวิตได้มากขึ้นครับผม แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ You Ride We Share ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงสำหรับวันนี้เราทั้งคู่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ